ศูนย์แว่นตาไอซอพติกสวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะพบกับ Lindberg อีกรุ่นหนึ่งนะคะ จะเป็นรุ่น Strip สาม พี titanium นะคะ ข้อดีของตัวนี้คือเขาเป็นกรอบเจาะ แต่สังเกตดูค่ะว่ากรอบเจาะของเขาเนี่ยมันจะดูแข็งแรงมากขึ้นนะคะ เพราะว่ามันใช้การเจาะที่เป็นแผ่นนะคะ แผ่น titanium นะคะ เจาะฝังไปจากเนื้อหน้าแว่น แล้วก็แบบขนาดจมูกเช่นกันค่ะ รูปแบบตัวนี้เนี่ยมันสั่งได้ถึง สาม รูปแบบนะคะ จะเป็นพวกแบบแฟลตแบบ narrow หรือแบบ wide นะคะ แต่ว่าโดยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเหมาะกับเอเชียก็จะเป็นแบบที่ ISOPTIK เลือกนะคะ คือแบบแฟลตนะคะ ซึ่งเขาก็จะมี สาม ไซส์ ไซส์ S M แล้วก็ไซส์ L นะคะ ส่วนขาแว่นค่ะ ขาแว่นเนี่ยมันก็จะสั่งได้ทั้งหมด สี่ รูปแบบนะคะ ก็จะเป็น Temple สามสิบ สี่ศูนย์แปด สี่สองเก้า หรือ สี่สามหนึ่ง นะคะ ซึ่งลูกค้าก็เลือกได้ตามที่เราชอบเลยนะคะ เน้นเรื่องความแข็งแรง แต่ยังคงเป็นกรอบเจาะที่สามารถเลือกขนาดเลนส์ได้ตามที่เราชอบนะคะ ส่วนตัวนี้เช่นกันค่ะ ความยาวขานะคะ เขาก็จะสั่งได้ทั้งหมด สาม ความยาวขา หนึ่งร้อยยี่สิบห้า หนึ่งร้อยสามสิบห้า หรือ หนึ่งร้อยสี่สิบห้า นะคะ ก็จะมีช่างของ ISOPTIK เนี่ยแนะนำดูแลให้นะคะ ส่วนตัวสีของกรอบแว่นค่ะ เหมือนเดิมเลย Lindberg นะคะ เขาก็จะสั่งสีได้ทั้งหมดมากกว่า สามสิบ กว่าสีด้วยซ้ำนะคะ แล้วก็สั่งได้ทั้งสีเงาแล้วก็สีด้านนะคะ ทีนี้ไปดูในเรื่องของตัวน้ำหนักกรอบแว่นกันนะคะ น้ำหนักกรอบแว่นนะคะ ตัวนี้หนักเพียง สิบสี่ กรัมเท่านั้นนะคะ แล้วก็รวมเลนส์ด้วยก็อีกนิดหน่อยนะคะ เพราะตัวนี้เป็น demo เลนส์นะคะ ตอนนี้นะคะ ISOPTIK ก็จัดชุดโปรโมชั่นพิเศษนะคะ ซื้อกรอบ Lindberg ค่ะ ราคาปกตินะคะ จับคู่กับเลนส์ ISOPTIK ESMP สาม มิตินะคะ ราคาปกติเนี่ยจำหน่ายที่ชุดละ ห้าหมื่นหกพัน บาทนะคะ ตอนนี้โปรโมชั่นพิเศษเราจัดชุดเพียง สามหมื่นหนึ่งพัน บาทเท่านั้นนะคะ ถ้าท่านใดสนใจแว่นของ Lindberg นะคะ ยังไงก็รีบทำนัดเข้ามาที่ศูนย์แว่นตาไอซอพติกได้เลยนะคะ ขอบคุณค่ะ